สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อจิณณ์จิณณะนะครับ ก็รับบทเป็นไข่นุ้ยครับ
สวัสดีค่ะ เปากิ่งกาญจน์นะคะ ก็รับบทเป็นน้ำหวานค่ะ รักได้แรงอกนี่ก็คือ รักเหมือนรักมากๆ รักที่สุดเลย รักแบบเต็มอกเต็มใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้คือเป็นภาษาใต้โดยแบบแท้จริงเลย คือมีทั้งประเพณี มีทั้งรำโนรา
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมของทางภาคใต้ทุกอย่าง และทุกคนเป็นคนใต้ทั้งหมดทั้งเรื่อง มีผมคนเดียวที่เป็นคนกรุงเทพ แล้วผมต้องมาฝึกเพื่อให้รู้สึกว่าคนดูเข้าไปแล้วว่าผมเป็นคนใต้จริงๆ
เหนื่อยอีไต่ห้องเหนื่อยไต่ห้องเออ
เรื่องแรกเลยก็ว่าได้ที่แบบเปาได้มาแสดงกดดันมากๆ เพราะแบบน้องใหม่มือใหม่เลยค่ะ แต่ว่าพี่เนี่ยให้คำปรึกษาเออน้องต้องปรับตรงนี้นะนู่นนี่นั่นก็คือบอกว่าเออมุมกล้องอยู่นู่นนี่นั่นให้คำปรึกษาตลอดเลยใช่
โอ้โหครับ ยี่สิบนะยี่สิบ
คือ โอเคเอาสักร้อยมา
ร้อยหนึ่งก็ได้ครับผมมองว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนังรัก comedy action
ครบรสอะ
ครบรส
เออ
<laughs> มีดราม่าโอ้โหเยอะครับครบรสครับก็ต้องฝากติดตามด้วยครับรักได้แรงอก
ดราม่าก็มี สิบหกมีนาคม
ทุกโรงภาพยนตร์
เร็วๆนี้
ร่อยอย่างแรงนี้
Number one.